บุหรี่มีไซยาไนด์จริงไหม ในบุหรี่มีไซยาไนด์จริงค่ะ และยังมีสารพิษอีกเพียบ เมื่อเกิดปฏิกิริยาจากการเผาไหม้จะเกิดแก๊สไซยาไนด์ออกมา เมื่อสูบเข้าไปจึงเกิดการสะสมในร่างกาย และสิ่งที่น่ากลัวกว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ มีก๊าซพิษในบุหรี่อีกหนึ่งตัวที่พอมาจับคู่กับไซยาไนด์แล้วจะทำให้เกิดพิษต่อร่างกาย คือคาร์บอนมอนอกไซด์ไซยาไนด์ทำให้เซลล์ไม่สามารถนำออกซิเจนในเลือดไปใช้ได้ ส่วนคาร์บอนมอนอกไซด์จะเข้าสู่กระแสเลือดไปแย่งจับฮีโมโกลบิน ขัดขวางการลำเลียงออกซิเจนของเม็ดเลือดแดง ทำให้ผู้สูบบุหรี่ได้รับออกซิเจนน้อยลง ร่างกายจึงต้องสร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้น ทำให้เลือดข้นและหนืดมากขึ้น จึงบีบให้หัวใจต้องเต้นเร็วและทำงานหนัก หากสูบบุหรี่ต่อเนื่องนานหลายปี ร่างกายรับทั้งไซยาไนด์และคาร์บอนมอนอกไซด์ เซลล์ก็จะนำออกซิเจนไปใช้ได้ไม่เต็มที่ เลือดก็ขนส่งออกซิเจนไม่เก่ง จำนวนเซลล์จะค่อยๆตายเพิ่มมากขึ้น ร่างกายจึงค่อยๆทรุดโทรมลง โรคร้ายก็จะตามมาเรื่อยๆค่ะ นี่แค่2ตัวสำหรับสารพิษในบุหรี่ยังมีอีกมากค่ะ ทั้งนิโคตินทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจและชีพจรเต้นเร็วทำให้เกิดโรคหลอดเลือด ส่วนสารทาจะไปจับที่ปอด เกิดการระคายเคือง เป็นสาเหตุของการไอ และก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดและโรคถุงลมโป่งพอง สารไฮโดรเจนไซยาไนด์ไปสกัดกั้นเอนไซม์ในการหายใจ ทำให้เกิดความผิดปกติของการเผาผลาญพลังงานที่กล้ามเนื้อหัวใจ และที่ผนังหลอดเลือด สารไนโตรเจนไดออกไซด์สาเหตุของโรคถุงลมโป่งพอง โดยจะไปทำลายเยื่อบุหลอดลมส่วนปลายและถุงลม สารแอมโมเนียมีฤทธิ์ระคายเคืองเนื้อเยื่อทำให้แสบตา แสบจมูกและหลอดลมอักเสบ สารไนโตรเจนออกไซด์ทำให้หัวใจเต้นเร็วใจสั่น ไม่ว่าจะคนสูบหรือคนได้รับควันบุหรี่มือสอง ก็ได้รับผลเสียไม่แพ้กันในระยะยาวค่ะ กำจัดบุหรี่ออกจากชีวิต ทวงคืนสุขภาพดีๆ คุณทำได้แน่นอน เอินเวย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะเลิกบุหรี่ได้หรือไม่ การบำรุงซ่อมแซมปอด ฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการ ล้วนเป็นหลักการสำคัญเพื่อมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399